สูตรฮ่องกงนะคะ โอ้ปาท่องโก๋ซาลาเปาสังขยาใบเตยนะคะ อันนี้มีไส้ไส้หรือเปล่าคะหมอไม่มี
อ๋อไม่มีไส้ครับจะ
ไว้จิ้มเอา
เป็นจิ้มสังขยา
อันนี้ก็คือซาลาเปาซาลาเปามันจะออกหวานหน่อยไหม
ใช่ใช่จ้ะ
แล้วก็มีเป็นชุดชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละห้าสิบครับ
ชุดละห้าสิบโอ้โห
เกี๊ยวเกี๊ยวจะออกรสเค็มกลมจะออกหวานนิดนึง
อ๋อเกลียวออกเค็มกลมกล่อมนะคะ
เกี๊ยวจะกรอบกลมจะนุ่ม
แต่ว่าถ้าเป็นซาลาเปาออกหวานนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็สั่งเอานะคะ เป็นชุดชุดละห้าสิบโอ้โหได้เยอะมากเลยนะคะ อิ่มเลยเนี่ยห้าสิบมีสังขยาให้เสร็จนะคะขายทุกวันอะไรคะ
มาทุกวันจันทร์ครับ
ทุกวันจันทร์อืมที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะคะ นี่ห้าสิบชุดละห้าสิบก็เป็นปาท่องโก๋สูตรฮ่องกงนะคะ สังขยาซาลาเปาค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เนี่ยทอดร้อนๆเลยใครจะกินปุ๊บทอดแล้วเพิ่งขึ้นมาเลยเนี่ย เนี่ยทอดใหม่ๆ เป็นเกลียวกับเป็นกลมๆซาลาเปานะคะ